ก็ตอนนี้ เราพา คุณทวดมอฮึละจุมึง คุณทวดบุญจันทร์นะครับนี่ ออกกำลังกายออกกำลังกายนะครับ ควานเหยี่ยมควานเหยี่ยม ครับผมพบกับเราครับ
มาเรื่องฝึกช้างมาฝึก
ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
วันนี้มาฝึกคุณทวด
ก็สวัสดีณเดชน์นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 วันนี้มาฝึกคุณทวดครับ
สวัสดีครับ ก็เรา เรียกว่าพาคนทวดออกกำลังกายออกกำลังกายดีกว่าครับ ก็
ตอนคุณทวดเอ็มร้อยกาแฟอยู่นู่น
จะพา
ออกไปงานออกงานพรุ่งนี้ครับ
ออกงานนะครับ ก็
คุณทวดไม่เคย
ไม่เคยเดินไกล
เดินทางไกล
นี่เราพาเดินนะครับนี่
พาเดินดูพาเดินดู
พาเดินดูนะครับนี่
ฝึกครับฝึกครับนะ
เพราะว่า
นานแล้ว
ห่างเหินมานานแล้วนะครับ
ไม่ได้ ไม่เคยออกกำลังกายครับ
ใช่ครับห่างเหินมานานแล้ว ไม่เคยออกกำลังกายนะครับ คุณทวดวัย
70 เกือบ 80แล้วมั้งครับนานแล้วแหละ
น่าจะประมาณ80 ถึง 100
80เกือบ
80 ถึง 100แล้วมั้งครับนี่ คุณทวดชื่อ
ชื่อพลายบุญจันทร์ครับ
พลายบุญจันทร์พลายบุญจันทร์ ควานเหยียมรับหน้าที่ ชั่วโมงนี้ต้องยกให้ควานเหยียม ทุกตัว
ทุกเชือก
ทุกเชือก ทั้งช้างตกมันช้างอะไรรับหมดได้หมด
ได้หมด ช้างแก่ช้างชราช้างหนุ่มช้างเล็ก
เซลเล่นนะครับ ก็เรา
เดี๋ยววันหลังจะพาแซมไปออกซุปเปอร์เทน
<laughs>
เทพ มันติดโควิดเฉยๆเดี๋ยวถ้ามันติดไปแล้วนี่
ถือว่าเราฝึกเพราะว่าห่างเหินมานานแล้วนะครับนี่ ตาฝั่งหนึ่งก็เสีย
เสียครับเสียแต่ฝั่งทางขวา
ขวางทางขวานะครับ
ไม่เห็นแล้วข้างซ้ายก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ
ก็แค่ลางๆลางๆครับ
ลาง
อันนี้เราฝึกให้เดินดูนะครับนี่เพราะว่าเราไม่เคยผูกโซ่ยาวขนาดนี้นะครับ นี่เราผูกโซ่ไว้นะครับนี่เพราะว่าส่วนมาก ระบบประสาทสัมผัส ช้างอายุปูนนี้แล้วนะครับประสาทสัมผัสของแกจะดูลดน้อยลงหน่อย
ลงลืมแล้ว
หลงลืมลืมนะครับ
เหมือนคนเราแหละ
ใช่ครับ เห็นนี่ครับนี่เรา ผูกโซ่ยาวนะครับ เพื่อที่ให้แก ได้เดินนะครับฝึกเหมือนก็ฝึกไว้ในตัวแล้วครับนี่เหมือนฝึกช้างใหม่เลย เท่ากับฝึกช้างใหม่แล้วครับนี่ ลืมหมดแล้ว เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ เหมือนเด็กน้อยนับหนึ่งใหม่แล้วครับนี่ เดี๋ยว เดินมาเดินมาคุณตาคุณทวดแล้วเนาะเรียกคุณทวดแล้วรุ่นนี้แล้วเนาะ
เกียร์เดียวก็ไม่มีเบรก
ต้องเรียกคุณทวดแล้วครับนี่ไม่ได้เรียกคุณตาหรอก
เบรก
คุณทวดคุณทวด
เอา
ก็ เขาเรียกว่า ประสาทสัมผัสของแกนี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีนะครับ
ทำดีก็ได้จี
ปกติแล้วเวลาหยุดเนี่ยเขาต้องเฮานะครับแต่ว่าเฮาไม่อยู่แล้ว <laughs> รุ่นนี้เบรกแตกแล้วครับนี่ ร่างกายเขาเป็นไงบ้างช่วงนี้ครับแข็งแรงดี
แข็งแรงนี่ครับแข็งแรงมาก
แข็งแรงดีมาก
ทานได้ตามปกติหลับสบาย
ครับผมนอนลุกเองสบาย
กินอาหารได้ตามปกติแต่ก็ ถ้าอ้อยก็จะเคี้ยวลำบากหน่อย
อ๋อ
ถ้าหญ้าเราก็ต้อง บอกนะครับ
ต้องหาหญ้าอ่อน
หาหญ้า
หาหญ้าอ่อนให้นะครับ
ทอดอย่างเดียวต้นกล้วย
ต้นกล้วยกินอาหารอ่อนๆว่าอย่างนั้นอ่อนๆฟันน่าจะมีอยู่ครับเหลือน้อย ฟันเหลือน้อย เป็นงาเอกด้วยนะครับนี่งาเอก ฝั่งนี้
ถ้าคุณจี้ในสัญญาณเราจ้างคุณ จับกันตัวขึ้นนะ จี้แล้วเพลงก็เอากันรู้
ตาก็เสียฝั่งขวา
ไม่
ครับผม
ไอ้จริงแล้วก็ต้องปะ
ก็ดู รวมๆถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะครับคุณทวด หมอ บุญจันทร์คุณทวดบุญจันทร์ วัยเกือบ100แล้ว90 80 90นี่แหละครับ
เราเกิดไม่ทันแล้ว
โอ้รุ่นนี้ไม่รู้แล้วพวกเราอยู่ไหนหรอก <laughs> ถ้ารุ่นนี้แล้ว พวกเรายังไม่เกิดหรอกดูแล้วครับ <laughs> เกิดไม่ทัน
บนหูยังปรับจนแน่นหมดแล้ว
ก็ยังดูดีนะครับนี่ยังดูดี
มีหูนะบุญโจเชือกดึงไว้เลย
กินหญ้ากินอะไรดีไหมครับ
ดีดีครับกินได้
มันตั้งไอ้บดยังไงสัตว์ไทยตกเลย
กินเหมือนช้างทั่วไป
กินได้
ที่สำคัญหน่อยก็คือเราต้องคัดสร
ต้องหา คัดสรรหญ้า
รอาหารให้คุณทวดนะครับนี่คัดสรร
หัวอาหารมั่ง
ครับผม
กล้วยสุก
อ๋อ อีน่ะ
เรา
โอ้ย
เอาเดี๋ยวนี้มียามุเขาเลยเนาะยาเอฟซีมุเขาเลยไม่ยา
โอ้
ยา
โอ้ย
กินตุ๊กแกแน่ยา
โอ้ย
ใบเขาแน่เขาตัวนี้เลย
โอ้ย อะไรอ่ะ
<laughs> มัดไอออสังกีดี
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาถอยหน่อยเอาลงเดินอีกรอบสิ
โอ้ยเฮ้ย
ลองไป sample ดูอีกรอบสิ
ไอ้อ่ะเด็กยังไม่เด็กซื้อ
เดิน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 ดู เอาไปแล้วคุณทวด ระบบสัมผัสก็ยังดีนะครับ แต่ที่ไม่ค่อยดีคือ
ได้จากเสียง ส่วนมากเสียง
ที่ไม่ดีคือระบบหลงหลงลืมลืม ลวนเครื่องลวนนิดๆนะครับเครื่องลวน เพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้วนะครับนี่ ไม่ใช่ ไม่ได้เดิน แต่ว่าได้เดินอยู่แต่ว่าไม่ได้เดินไกลขนาดนี้นะครับอันนี้คือเราฝึกให้เดินเพราะว่าพรุ่งนี้จะพาไปออกงาน ไม่ใช่ออกงานพาไปกินของ พาไปกินอาหารไปกินของแซ่บๆ เดินก็ไปดีเหมือนกันนะครับนี่ ดูรวมๆก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่
เลย เออ เลย เนาะเข้าเลยรู้ว่ากี่เลยไอ้ ฮะ
ไปบาจริง
เอาเลย
กี่เลยกี่เลย
เอา ไอ้
รอดีอยู่ไหนกี่ไหน ฮัจีปั๊บไปกี่
ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่คุณทวดคุณทวด เชื่อว่ากระตุ่มเติง เอาอ้อยมายี่เติง
กันดิปั๊บบาที่โอ้ยเฮ้
โอเค เก่ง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  เยี่ยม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 
อาจีงัก
ก็ ที่เห็นนี่เราฝึกนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับโปรดใ
ครับคุณครับอย่า ลามา
ช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แค่ไม่ได้ทำอะไรครับแค่เดิน
ไม่ได้ทำอะไรครับฝึกครับ ฝึกให้เดินครับ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนะครับ
นานๆที่
โอ้นาน
ยืดสาย
<laughs> นานหลายปีแล้วครับ <laughs> เพราะว่าส่วนมากเราไม่ได้ขี่อยู่แล้วครับรุ่นนี้เขาไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วไม่มีใช้งาน พักแล้วแต่ว่าเราอยากลองให้
นะไม่
อยากลองดูว่าคุณทวดจะ ออกเดินแล้วจะเป็นยังไงนะครับแค่เราอยากลองดูนะครับ
ไม่มันดังอ่ะ
ครับผม
โอ้ย cái này เล่น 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 เล่น
ยังคิดว่าสิ
เล่น เล่น
เอา ประสาทสัมผัส ลองประสาทสัมผัสหน่อย ประสาทสัมผัสนะครับนี่ คือ เวลา
เท้าลงเยี่ยหน้าข้างว่าย
เบาๆ เบาๆเบาๆคุณตา เบาๆเบาๆคุณตาเบาๆคุณทวดเบาๆ โอเคครับผม ก็วันนี้เราพามาดูคุณทวดวัยเกือบ100 ปี ครับผมคุณทวด คุณทวดบุญจันทร์นะครับก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับเทปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ